สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ อยู่กับกวาง JIRAPORN เช่นเดิมค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมกวางมาแนะนำ2วิธีนะคะ การเช็คบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ วิธีที่ 1 ค่ะคุณผู้ชมกรณีที่ไม่แน่ใจนะคะ ว่าบัญชีเราโดนปิดหรือยัง โดนอายัดไหมยังสามารถใช้งานได้หรือไม่ ก็สามารถตรวจสอบตามทิปต่อไปนี้ได้เลยค่ะ กรณีที่ 2 ค่ะคุณผู้ชมเป็นการตรวจสอบข้อมูลนะคะ บัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประชาชนว่าเราดำเนินการผูกไว้กับธนาคารอะไรนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับวิธีแรกค่ะคุณผู้ชมเป็นการตรวจสอบบัญชีพร้อมเพย์ของเราค่ะ ว่ายังสามารถใช้งานได้ตามปกติหรือไม่ บัญชีโดนปิดโดนอายัดหรือยังนะคะ ซึ่งการตรวจสอบนะคะคุณผู้ชมสามารถตรวจสอบได้ทุกแอปธนาคารเลยค่ะ ขั้นตอนก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะคุณผู้ชมเราเข้าไปที่แอปธนาคารได้เลยค่ะ หลังจากที่เราเข้าหน้าแอปมาแล้วนะคะ ให้กดไปที่คำว่าโอนเงินค่ะ หลังจากนั้นให้เลือกคำว่าพร้อมเพย์ค่ะ ต่อมาค่ะให้ระบุหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนทั้ง 13 หลักนะคะคุณผู้ชมที่เราจะมีการตรวจสอบและเราจะมีการดำเนินการโอนเงินค่ะ หลังจากที่เรามีการกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนทั้ง 13 หลัก เสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดคำว่าถัดไปได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะคุณผู้ชมระบบนะคะก็จะเด้งมาที่หน้าจำนวนเงินที่เราจะมีการดำเนินการโอนค่ะ เราก็สามารถเลือกจำนวนเงินได้เลยนะคะ ว่าเราจะโอนเท่าไหร่ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะกวางจะลองโอน 1 บาทนะคะ ต่อมาให้กดเครื่องหมายถูกค่ะคุณผู้ชม ระบบก็จะมีการเด้งมาที่หน้าการโอนเงินค่ะ เราก็เลื่อนมาได้เลยค่ะ ยืนยันการโอนเงินนะคะ ระบบจะมีการแจ้งนะคะ หมายเลขบัญชีพร้อมเพย์ที่มีการผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ กดยืนยันการโอนเงินได้เลยค่ะ และทางระบบนะคะก็จะมีการแจ้งสลิปการโอนเงิน เสร็จสิ้นขั้นตอนการโอนเงินค่ะ ง่ายมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับวิธีการตรวจสอบบัญชีพร้อมเพย์ของเรานะคะ ว่าผูกไว้กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน ที่ยังสามารถใช้งานได้หรือไม่ค่ะ เสร็จสิ้นขั้นตอนเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีการตรวจสอบบัญชีพร้อมเพย์ค่ะคุณผู้ชมกรณีที่ไม่แน่ใจว่าดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้กับธนาคารอะไรนะคะ สามารถตรวจสอบได้ดังต่อไปนี้ค่ะ ซึ่งในคลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมกวางจะมีการดำเนินการตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชันของทางธนาคารกรุงไทยค่ะ กดเข้าแอปธนาคารกรุงไทยได้เลยค่ะ หลังจากที่เราเข้าสู่หน้าแอปธนาคารกรุงไทยมาเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม ให้เลือกไปที่หัวข้อบริการด้านล่างค่ะ หลังจากนั้นค่ะระบบจะมีการให้ใส่รหัสนะคะ ที่เราตั้งในแอปไว้ค่ะ ต่อมาค่ะระบบจะเด้งมาที่หน้าผลิตภัณฑ์นะคะ ให้คุณผู้ชมเลื่อนแอปพลิเคชันขึ้นมาแบบนี้นะคะ จนกว่าจะเจอคำว่าพร้อมเพย์ค่ะ ซึ่งจะอยู่ในหัวข้อสมัครออนไลน์นะคะ กดเข้าไปที่คำว่าพร้อมเพย์ได้เลยค่ะคุณผู้ชม ระบบจะมีการแจ้งข้อมูลค่ะว่าหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราผูกพร้อมเพย์ไว้กับธนาคารอะไร ซึ่งจะเป็นข้อมูลด้านล่างนะคะ กรณีที่มีการผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ในกรณีที่ไม่มีนะคะคุณผู้ชมที่ยังไม่มีการผูกบัญชีพร้อมเพย์ก็สามารถกดผูกบัญชีพร้อมเพย์ได้เลยนะคะ ในส่วนของ 2 หัวข้อด้านล่างค่ะ เป็นการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขโทรศัพท์มือถือค่ะ ซึ่งระบบก็จะมีการแจ้งเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมว่าหมายเลขโทรศัพท์มือถือของเรามีการผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้กับธนาคารอะไรนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือ 2 วิธีการเช็คบัญชีพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมที่มีข้อมูลสงสัยนะคะ หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลด้านใดเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ